ก็อย่างที่แม่นิดได้เปิดเลยเนาะว่าพลอยก็คือบินมาจากจีนค่ะ ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเองค่ะ ด้วยความที่เราทำงานประจำอะค่ะอยู่ที่เซี่ยงไฮ้อะค่ะมาหกปีแล้ว เราก็เลยมองว่าเอ้ยมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วว่าถ้าเราอยู่ที่นู่นน่ะเวลาที่เราได้เลื่อนตำแหน่งได้รับการโปรโมทเนี่ยค่ะเขาก็ต้องเอาคนประเทศเขาก่อน ซึ่งถึงให้เราทำงานหนักแค่ไหนทำยังไงเนี่ยเราก็ไม่ได้รับการโปรโมทอยู่ดี เพราะว่าถ้าในเอเชียด้วยกันน่ะเขาก็ต้องเอาคนบ้านเขาก่อนนะคะพลอยก็เลยตัดสินใจว่าเรามาทำอะไรกลับมาที่ไทยแล้วมองหาธุรกิจดีกว่า ระหว่างที่กลับมาค่ะก็คือ ก็ตอนนั้นน่ะยังยังแบงค์เลยว่าจะทำอะไร เพราะว่าเราอะไม่อยากกลับไปทำงานประจำแล้ว เรารู้ว่ารูทีนของการทำงานประจำเนี่ยมันต้องเจออะไรบ้าง ยิ่งขึ้นตำแหน่งความรับผิดชอบมากขึ้น ยิ่งทำงานหนักขึ้นแล้วก็ไม่ได้พัก หลายคนเนี่ยก็คือเครียดแล้วก็ป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราก็เลยระหว่างนั้นเราก็มองหามองหา ซึ่งก็พยายามมองหาอะไรที่มันตรงกับ character ตัวเองนะคะ ว่าจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยมันต้องเกิดจากความอินของตัวเราเองก่อน พอมาสักพักอะค่ะ ก็ได้มาเจอในหน้าไทม์ไลน์นะคะ ก็ได้มาเจอธุรกิจตัวเนี้ยค่ะพลอยก็เลยเข้ามาดูว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเราชอบอะไรที่เป็นนวัตกรรมอยู่แล้ว เราอยู่ที่นู่นนะคะ เขาไม่ใช้เงินสดมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ คือที่นู่นเป็นสังคมไร้เงินสดนะคะ ไปเที่ยวมณฑลไหน ไปเที่ยวเมืองอะไรเนี่ย มีแค่มือถือกับ power bank คืออยู่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องพกเงินสด ทุกอย่างสแกนผ่านหน้าจอหมด พอเราไปเจอนะคะ ธุรกิจที่เรามาค่ะวันนั้นน่ะออฟฟิศปิดแล้ว เพราะว่าพลอยมาเกือบทุ่มหนึ่งก็ไม่ได้กดชิมกาแฟอะไรเลย แต่พอเราเห็นธุรกิจอะค่ะ หนูเอาตั้งแต่ครั้งแรก คือบอกเลยว่าว่าบ้าตอนนั้นไม่ได้ชิมกาแฟด้วยแต่โอนเงินเลยสามตู้แสนหก เพราะว่าพอว่าเราเห็นอะไรอะค่ะพลอยจะมีเซนส์ของตัวเราเอง คือเราจะรู้เลยว่าอันเนี้ยแหละที่เรากำลังตามหาอยู่ คือมันมันจะขนลุกเลยกับที่เห็นนวัตกรรมเนี่ย เพราะเราเห็นที่จีนมาอยู่แล้ว แล้วเรามองว่าเฮ้ยที่ไทยมันยังไม่มีประเภทแบบนี้นะ ซึ่งพลอยวัดจากว่าเวลาพลอยจะลงทุนอะไรอะค่ะ คนรอบข้างพลอยจะยังไม่รู้ก่อน เพราะพลอยต้องการเป็นผู้นำ เราจะต้องเป็นผู้บุกเบิกก่อน ถ้าคนรอบข้างพลอยยังไม่มีใครพูดธุรกิจนี้เนี่ยแหละค่ะพลอยต้องลงก่อน อ่า แล้วยิ่งพลอยรู้ว่ามันมีแผนเรื่องการขยายค่ะพลอยลุยเต็มที่เลย เน้นทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ คือเรามีเปิดเพจทำ YouTube ทุกอย่างทุกช่องทาง และพลอยมองว่ามันคือธุรกิจที่ทุกๆ gen ไหนก็สามารถเป็นเจ้าของได้ ซึ่งสโลแกนของพลอยเลยว่า gen ไหนๆก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้ เพราะมันลงทุนแค่หลักหมื่นค่ะ ลงทุนง่ายแล้วก็แทบไม่มีความเสี่ยงอะวันนี้ถึงแบบเราได้ตู้ไปเราไม่ได้ขยายนะคะ แค่เสียบปลั๊กเงินก็เข้าแล้วอะค่ะ เป็นหลักวินาทีด้วย ถามว่าธุรกิจสมัยนี้หายากที่เป็นหลักวินาที และเราก็ต้องมองหาอะไรที่มันเป็นเครื่องทุ่นแรงเรา เพราะว่าวันหนึ่งอะค่ะ เราสามารถจะทำธุรกิจอย่างอื่นได้นะคะ เราก็มีธุรกิจตรงเนี้ยคอยหาเงินให้เราทุกเย็นแล้วก็ไปไขตังค์ ซึ่งเราต้องมองโจทย์ธุรกิจให้ออกพลอยจะเป็น character ที่ว่าไม่ชอบขายของแบบง้อตื้อหรือว่าต้องไปง้อไปตื้อไปแบบเออช่วยซื้อเถอะอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่ character พลอยเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นธุรกิจที่ว่าเราตั้งไว้แล้วก็ทำเงินให้เราได้และอีกอย่างการขยายธุรกิจค่ะพลอยต้องมองว่ามันสามารถที่จะให้เขามองเห็นโมเดลธุรกิจวันนี้เราไม่ได้ไปขายตู้ วันนี้ที่พลอยปิดแต่ละเคสเนี่ยสิบตู้ยี่สิบตู้สามสิบตู้เนี่ยต่อคนนะคะคือพลอยต้องให้เขา get แผนธุรกิจเราก่อนวันนี้ต้องบอกเลยว่าทำไมบริษัทกล้ารับประกันให้เราตลอดการใช้งานเพราะว่าเขาต้องการขายผงกาแฟ อ่ะถ้าเราตีโจทย์บริษัทออกเนี่ยเราจะ get เลยว่าอ๋อบริษัทต้องการขายผงกาแฟเขาเลยจะไม่ทำให้เครื่องของนักลงทุนมีปัญหาเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เรากล้าบอกเลยว่าเราขายอีกอาชีพหนึ่งให้คุณคือเป็นร้านกาแฟที่เคลื่อนที่ได้เราไม่ได้ต้องการมาขายตู้ถ้าขายตู้เนี่ยซื้อกับเซลล์คนไหนก็ได้ค่ะไปซื้อกับบริษัทไหนก็ได้คุณก็หาผงเติมเองแต่ถ้าเกิดมีปัญหาต้องเปลี่ยนค่าซ่อมนะต้อง maintenance เราต้องควักตรงนั้นออกมาหลายคนแบบพอเจอถ้าคนที่ไม่ใช่อ่ะค่ะเขาจะบอกว่าแพงเพราะว่าเขาไม่ได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างเขาจะบอกว่าอุ๊ยที่อื่นน่ะขาย สองหมื่น สามหมื่น พอก็บอกซื้อที่อื่นเลยค่ะเพราะเราจะเป็นแนวธุรกิจที่ว่าเราไม่ใจไม่ไม่ง้ออยู่แล้วอ่ะคือเรารู้ว่าของเรามันดียังไงอ่าถ้าเขาบอกว่า สองหมื่น สามหมื่น มีแปลว่าเขายังไม่เข้าใจธุรกิจวันเนี้ยค่ะเขาซื้อที่ไหนก็ได้ตู้กาแฟแต่ถ้าเขาต้องการทำธุรกิจต้องมาที่นี่เท่านั้นเพราะที่นี่เรามีแผนการตลาดให้และคุณสามารถเป็นเจ้าของแฟรนไชส์และขยายการตลาดได้ด้วยเราไม่ต้องการแค่ขายตู้กาแฟแล้วจบแต่คุณจะได้คอมมิชชั่นจากค่าผงกาแฟอันนี้คือ passive income จริงๆจากธุรกิจที่คล้ายๆจะกึ่งเครือข่ายแต่ของเราไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นวันเนี้ยถามว่าถ้าทำเครือข่ายอ่ะอ่ะ ผงกาแฟสมมติทำเครือข่ายขายของอย่างหนึ่งถ้าลูกค้าไม่ซื้อของคุณอ่ะคุณก็จะไม่มียอดไม่มี พี วี ตรงนี้ถูกต้องไหมคะแต่เราขายธุรกิจให้เขาเขาเปิดร้านกาแฟถามว่าเขาต้องซื้อวัตถุดิบจากเราไหมคะเขาต้องซื้อเราไม่ต้องบังคับไม่ต้องบอกพี่ต้องซื้อผงกาแฟแล้วนะเจ้าของธุรกิจเขาจะรู้เองเขาจะซื้อและทุกครั้งเนี่ยแหละมันจะยอดตรงเนี้ยมันจะเด้งเข้าเราอ่ะอันเนี้ยคือธุรกิจที่เป็น passive income จริงๆที่ไม่ต้องไปแบบพี่ต้องซื้อแล้วนะมันจะถึงยอดตัด พี วี อะไรแล้วมันจะไม่ใช่แบบเครือข่ายอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันเนี้ยค่ะถ้าเราจะคุยกับนักลงทุน เราจะต้องตีโจทย์เราให้แตกก่อนว่าเรามาขายธุรกิจให้เขาเราไม่ได้ไปขายตู้กาแฟให้เขาเพราะถ้าขายตู้กาแฟตู้มีปัญหาแปลว่าเซลล์ต้องวิ่งซ่อมและแต่ของเราไม่ใช่ค่ะเราเป็นแฟรนไชส์ที่ถ้ามีปัญหาเราเปลี่ยนเครื่องแล้วส่งเครื่องใหม่ไปให้เลยเราไม่ต้องให้ช่างไปดักแต่ละจังหวัดไปคอยซ่อมให้ซ่อมไม่ไหวอยู่แล้วเพราะตอนนี้เราขยายไปทั่วประเทศไทย อันนี้ค่ะคือหัวใจสำคัญที่วันนี้เวลาเราคุยธุรกิจเนี่ยมันสำคัญมากที่เราจะ ตีโจทย์ได้ว่าเราจะขายคนเนี้ยเครื่องนึงหรือจะเขาจะขายเป็นสิบยี่สิบเครื่องถ้านักลงทุนจริงๆเขาไม่ซื้อแค่เครื่องเดียวค่ะพลอยบอกเลยเพราะว่าเครื่องเดียวมันมองไม่เห็นผลกำไรอะไรเยอะส่วนมากเขาจะซื้อทีเดียวสิบเครื่องยี่สิบเครื่องเพราะว่าการที่เรามีตู้วางไว้สิบจุดยี่สิบจุดเนี่ยก็เหมือนเรามี พี อาร์ ค่ะตัวโฆษณาให้เราเนี่ยไว้สิบยี่สิบที่บางทีเราแทบไม่ต้องไปบอกแนะนำใครเลยเบอร์โทรเราเนี่ยค่ะเป็นโฆษณาที่ดีที่สุดเขาจะกระจายให้เราเลยยิ่งเราวางดักทำเลทองได้เร็วเท่าไหร่เราก็จะเหมือนมีกระบอกเสียงอะค่ะที่เป็นตัวโฆษณาได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นพลอยที่วางตู้ไปสิบตู้อะก็มาจากคนที่เห็นเบอร์ของพลอยไม่ว่าจะวางตามวัดหน้าอพาร์ตเมนต์โรงงานอย่างเงี้ยค่ะที่คนเขาสนใจเนี่ยเขาก็โทรมาจากตู้กาแฟของพลอยอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่าจุดตรงไหนเป็นทำเลทองทุกครั้งที่พลอยรับโทรศัพท์พลอยจะบอกเลยค่ะได้เบอร์โทรจากตู้กาแฟที่วางตรงไหนคะแล้วเราจะทำสถิติได้เลยว่าอ่ะตรงเนี้ยเป็นจุดแลนด์มาร์คทำเลทองของเราแล้วเราก็สามารถที่จะไปวางดักตรงนั้นเพิ่มได้อันเนี้ยค่ะก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ที่พลอยทำวันเนี้ยค่ะธุรกิจของพลอยเนี่ยทีมงานพลอยคือส่วนมากก็เป็น Gen Y นะคะคือมีมีทุก Gen เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทีมงานก็ได้ไปลงงานช้างสุรินทร์ด้วยนะคะไปเปิดบูธด้วย อ่า ถือว่าสุดยอดมากแล้วก็เป็นพลอยจะพาทีมออกบูธด้วยนะคะอย่างล่าสุดเนี่ยไปเซ็นทรัลเวสเกตนะคะก็ได้ยอดมาเกือบสิบกว่าตู้คือเขาจะบอกเลยว่าเอ้ยของเราอะถูกมากกว่าแบรนด์อื่นนะหน่วยการลงทุน เพราะตอนนี้ธุรกิจหยอดเหรียญมาแรงมากตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะคะของเรานี่คือแข่งแข่งกับตู้ซักผ้าหยอดเหรียญเลยนะแต่หน่วยการลงทุนเราถูกกว่าเยอะแล้วตู้ซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยคือถามหลายคนและ สามถึงห้า ปีคืนทุนแต่ของเราอะค่ะใช้ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีคืนทุน ใช่สามเดือนถึงหกเดือนคืนทุนค่ะและยังไม่รวมแผนการขยายนะคะถ้าคุณขยายด้วยหนึ่งเดือนคืนทุนค่ะวันนั้นที่พลอยลงไปสามตู้แบบบ้าๆนะไม่ได้ชิมเลยค่ะพลอยใช้เวลาเดือนเดียวคืนทุนและที่สำคัญที่พลอยจะบอกเลยคุณต้องขึ้นตำแหน่งประธานฝ่ายการตลาดให้เร็วที่สุดเพราะคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะไปเจอเพชรตอนไหนวันนั้นนะคะวันเดียวอ่ะวันแรกอ่ะที่พลอยขึ้นประธานฝ่ายการตลาดพลอยใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือนในการขึ้นและอีกวันหนึ่งอะค่ะลูกทีมพลอยอ่ะดันไปเจอผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดหนึ่งเขาสนใจซื้อสิบตู้อ่าถามว่าถ้าวันนั้นพลอยไม่ขึ้นตำแหน่งอะค่ะพลอยได้แค่ตู้ละพันห้านะคูณสิบ เป็นแค่หมื่นห้ามันจะหลุดมันจะหลุดชั้นเราแต่พลอยขึ้นตำแหน่งก่อนที่จะเจอผู้ว่าคนเนี้ยค่ะแค่วันเดียวพลอยได้จากค่าคอมมิชชั่นวันนั้นเลยหกหมื่นบาท โดยที่เราไม่รู้จักชั้นหลานเลยนะคะอ่าสุดยอดไหมธุรกิจนี้ สุดยอดเลยนะคะแปลว่าวันเนี้ยถ้าคุณมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ ลองลุยและวางผังตัวเองดีๆวันเนี้ยขึ้นตำแหน่งให้เร็วแล้วก็ ไฟให้เยอะที่สุดเพื่อจะกินแก็บหมื่นแปดตรงนี้ เดี๋ยวคุณกฤษดานะคะ ก็จะมาขึ้นมาพูดคุยผ่าแผนธุรกิจให้เราดูเนาะเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะ อยากให้ฟังจนจบ แล้วคุณจะรู้ว่าธุรกิจเนี่ยมัน Amazing มากจริงๆพลอยสร้างหลักล้านได้จากธุรกิจนี้ภายในสี่เดือนนะคะ หลักล้านนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ปาเจโร่ที่ออกไปนะคะ ก็ออกด้วยเงินสดจากธุรกิจนี้ แล้วก็เตรียมปั่นเงินต่อนะคะ เพื่อสร้างบ้านเงินสดจากธุรกิจนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มองเห็นแบบที่พลอยมองเห็นว่าเนี่ยทุกคนอาจจะมีมากกว่านี้แหละพลอยเชื่อนะคะ แต่สำหรับพลอยอ่ะเด็กวัยสามสิบอะได้ขนาดนี้พลอยภูมิใจในตัวเองแล้ว แล้วก็อยากให้มองว่าธุรกิจเนี่ยมันทำให้คุณฟื้นได้เลย ถึงคุณรวยอยู่แล้วก็จะรวยกว่าเดิม และถ้าสมมติคุณมีหนี้สินธุรกิจเนี่ยปลดหนี้ปลดสินให้คุณได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ